มัน พี่ยาว
คิ้วน่ะเอาอัน
ๆกระต่ายเลื่อนจ้ะ
ไปเลื่อนตัดก่อน
โอ้ยคนยังไม่ตื่นหน้ายังไม่ตื่นเลยพี่
ว่า นายยังมาตื่นคือขาวแท้
มันต้อง จักโบกง่ายๆ
เอาเล็บมันนี่ เอาออกหมดเลย
คนขี้ข้านเอาออกให้เบิดเลย
เดี๋ยวตื่นในเต่า เดี๋ยวตื่นในเต่าเนี่ย
โอ้ย ถามหลวงพ่อกันมีเวรตีละครั้งมาถึงมาตีละครั้ง
ลองมึงเป็นเขา อยู่หรือว่า
เขาวะ
เขาอยู่ด้วย ต้องเคี้ยวเขาเอา เงยจังหน่อย เงยจังหน่อย
ยาสูบเขาอยู่ไหนอะ วางยาสูบเองอยู่ไหน
เฮ็ดหยัง
อันเอาไปเส้น
ในห้องก็มี
ขอสามตัว
ในห้อง
เอาที่ยังไม่เปิดนะเอาในห้องเอาในห้องบิ๊กก็ได้มันเปิดแล้วนั่น
ตรงข้าง ตรงข้าง
เอาเป็นตัวก็สิบ่เปิดสิได้ใส่ค่ะ
มาแต่ที่เปิดไม่นะ
ขอบหูยัง
เอาแล้วบ่ เอาค้างเดียวอีกแล้ว ค้างนี่เอาไว้
เดี๋ยวค่อยไปหนวดเครื่องนึง
คิ้วกับเครื่องหนวดกับเครื่องบ่
เกาคนตาลำหึ
บ่ละ กูนี่ยังไว้คนตาไว้
จึงแล้วมันเตือนจะไปเมื่อดอนเนาะจะกินแล้วไว้ยังเนาะ แม่นบ่พี่ว่า
อุ๊ยเลือดไหลแล้ว มีมือใคร
พี่เพิ่มก่อน
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้เยอะอยู่เด้นี่
เอายามอง ไปไว้
ๆหยุดเลือดก่อน
โอ้ยสกปรกลูก
รายุคือแสบใช่ป่ะ